สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ตกปลาครับซิดเบ็ดข้างฝั่งครับ มื้อนี้ก็เตรียมมาแค่หลังเดียวครับ หน้าไม้ครับพี่น้องครับ ตกปลานิลปลาตะเพียน กลางฝั่งครับผม เหยื่อที่เตรียมมามื้อนี้ก็เป็น ไผ่เขียวครับ สูตรไผ่เขียวครับมื้อนี้ครับ ปลานิลปลา ตะเพียนครับ ตก ตะเพียนข้างฝั่งครับ บรรยากาศดีๆครับตอนแลงๆครับพี่น้องครับตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับพี่น้องครับออกมาสี่โมงแลงแล้วครับ ก็มีเวลาตกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าครับพี่น้องครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเพราะว่า พายุเข้าครับเจ็ด ถึงเก้าพฤศจิกาครับ มื้อนี้ก็ตกมืดมือครับฝนหยุดก็เลยออกมาล่องเมืองครับ ไปครับพี่น้องครับลุยครับ ไปครับพี่น้องครับกับสูตรไผ่เขียวครับ ไม้นี่เพิ่งมาลงครับยังบ่ได้อ้อยครับแต่ว่าก็ เบิ่งแล้วปลาตะเพียนปลานิลก็น่าจะ เข้ามาเหมือนเดิมครับ ปลานิลปลาตะเพียนข้างฝั่งครับแต่ว่าน่าจะเป็นไส้ปิ้งครับน่าจะเป็นไส้บ่ใหญ่ครับ ลากแล้วครับพี่น้องครับ เข้าป่า <laughs> ลากเข้าป่าแล้วครับ โอ้ย ต้องวัดขึ้นก่อนครับต้องทางสั่น ติดไม้แน่นอนครับข้างฝั่งครับหญ้าข้างฝั่ง ไม่อยากให้ลากเข้าข้างฝั่งครับเดี๋ยวได้ลงน้ำครับ โยนเหยื่อลงไปเป็นตอดครับตอนนี้ครับเริ่มเริ่มจะเข้ามาแล้วครับเริ่มได้กินล่ำแล้วครับ เอาแล้วครับพี่น้องครับตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ ลงไปตอนนี้เป็นตอดครับตอนนี้ครับ ปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มได้กิน เหยื่อแล้วครับ ไผ่เขียวเราเริ่มทำงานแล้วครับพี่น้องครับ ปลาเริ่มได้กินแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้วครับ ตอดแล้วครับพี่น้องครับตอดตอดแห้งแล้วครับ ลากอยู่ครับแต่บ่จมครับลากทุ่นแต่แต่ว่ายังบ่จมครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับลากแล้วครับ ลากแล้วครับเข้าป้ายอีกแล้วครับ วัดสวนครับ อืม พี่น้องครับโอ้ วัดสวนครับผม อือวัดสวนครับพี่น้องครับ ตะเพียนครับผม โอ้ ใส่โล่ครับนี่ หนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ตะเพียนครับ สุดยอดครับไม้นี่ครับ ไม้นี่ไม้บ่ได้อ้อยครับพี่น้องครับมาหอดก็ตีลงเลยครับ ทำงานแล้วครับพี่น้องครับ ไผ่เขียวเฮา สูตรไผ่เขียวครับวันนี้ครับตีสปิวครับเบ็ดลังเดียวครับ ลงไปครับ ลุยต่อครับพี่น้องครับปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับ บรรยากาศดีๆช่วง แลงๆเย็นๆครับ ลากแล้วครับพี่น้องครับเหมือนเหมือนจะลากแล้วครับ ดึงทุนบ่จมไปแล้วครับลากไปแล้วครับ ลากอีกแล้วครับพี่น้องครับอืม นี่นะครับตะเพียนครับดึงทุนบ่จมครับแต่ว่าลากครับ ลากทุนวิ่งลากทุน ตะเพียนครับผม แต้มสองครับพี่น้องครับ ดึงทุนบ่จมครับแต่ว่าลากทุนวิ่งครับปลาตะเพียนครับแปลกๆครับ ไปครับลุยกันต่อครับ โยนลงไปก็เป็นตอดเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ แต่แห่งดึงทุนบ่จมครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับโอ้ โอ้ลากทุ่นจมงามๆเลยครับเมื่อกี้นี่ โอ้ วัดบ่ติดครับ โอ้ เสียดายครับตัวนี้ครับ ดึงทุ่นจมสวยๆเลยครับเมื่อกี้นี่ ลงไปไหมครับซ้ำไม้เดิมครับ น่าจะอยู่ ยังบ่ไปใส่ครับนี่ปลาตัวนี้ ตอดแล้วครับพี่น้องครับ ตอดแล้วครับพี่น้องครับตอดแล้วครับ ตอดอยู่ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับอู้ ตะเพียนครับโอ้เหมือนเดิมครับใส่สวยๆครับพี่น้องครับ ดึงจมสวยๆเลยครับตัวนี้ ตะเพียนครับพี่น้องครับ ใส่ปิ่งครับ แต้มสามครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับลุยกันต่อครับเวลาเขามีหน่อยครับผม จะหาโมงแล้วครับนี่ เพิ่งได้สามแต้มครับพี่น้องครับจะหาโมงแล้วครับ จะหาโมงเย็นแล้วครับตอนนี้ ลุยกันต่อครับเวลาเขามีหน่อยครับ ปลาตะเพียนน้อยครับเขาตอดกวนเบ็ดครับตอด ล่ำเฮาหมดก่อนครับปลาใหญ่ยังบ่เข้าเลยครับล่ำหมดก่อน ก็ได้ได้ต้องใช้เวลาครับกว่าปลาใหญ่จะเข้ามากินครับ เดี๋ยวไม้นี่ต้องกลับกลับมาซ้ำครับไม้นี้ครับ เพราะว่าไม้นี่มันบ่ได้อ้อยไว้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมือหลังก่อนมาเดี๋ยวมาโยนล่ำทิ่มไว้ครับ เบิ่งว่าปลาจะเข้าบ่ครับเพราะว่ามื้อนี้ ก็มาค่ำๆครับ มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวครับ ปลาเข้าตอดส่วนมากก็จะเป็นปลา ตะเพียนน้อยครับเข้าตอดดีครับ ไปครับพี่น้องครับต้องถอนตัวแล้วครับ มองไม่เห็นทุนแล้วครับพี่น้องครับ เวลาเรามีหน่อยครับผม มาแค่ ชั่วโมงเดียวครับ มานี่ต้องมาขอแก้มือครับ มาซ้ำหมายนี้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มืดแล้วครับ มองไม่เห็นแล้วครับ ห้าโมงแลงนี่ก็ถือว่ามืดแล้วครับ หน้าหนาวครับ เราออกมาแค่ชั่วโมงกว่าๆครับ สี่โมงออกมาครับ ได้สามแต้มครับ ตะเพียนครับ ตะเพียนใส่งามๆครับ ใส่ฝ่ามือตัวหนึ่งครับ เกือบโลครับพี่น้องครับ ใส่นี่ครับ ไปครับพี่น้องครับขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับพี่น้องครับ ครับสามแต้มครับพี่น้องครับ ใส่ปลาตะเพียนงามๆครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ